แรงแบบเรียบหรู พบกับ ASUS ProArt สเปคแรงไม่เน้น RGB วันนี้มาพบกับ ASUS ProArt เซ็ตคอมตัวแรง ไม่เน้นไฟ ไม่เน้นลวดลายอะไรฉูดฉาด และไม่เน้นสีอะไรมากมาย แต่ว่าอัดแน่นด้วยประสิทธิภาพที่พร้อมตอบสนองกลุ่มที่ใช้งานด้านครีเอเตอร์โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นงานกราฟิก งานวิดีโอ หรืองานโปรดักชันทั้งหลาย เริ่มจากเคส ProArt PA 602 เคสสีดำสุดอลังการ ซึ่งไม่มีไฟ LED RGB หรือ ABC อะไรทั้งนั้น มาแบบเรียบๆ เข้มขรึม แต่มากฟีเจอร์ ทั้งพัดลมขนาด 200 มิลลิเมตรที่ติดตั้งมาให้เลย 2 ตัว รับประกันความ flow ภายในก็มีตัวขาช่วยค้ำการ์ดจอมาให้ด้วย รองรับ SSD แบบ SATA นี่มากถึง 8 ตัว ด้านบนก็มีแผงปุ่ม power ซึ่งมีปุ่มควบคุมความแรงของพัดลมในเคสได้ทันที กับมีตัวช่วยล็อกปุ่ม power การไม่ให้เผลอปรากฏปุ่มนี้ด้วย ใส่ใจการออกแบบเพื่อคนทำงานโดยแท้ นอกจากตัวเคสแล้วก็ยังมีส่วนอื่นที่เป็น ProArt ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ดจอ RTX 4070 Ti การ์ดจอตัวแรงจากทาง NVIDIA แรงแต่เงียบไม่มีไฟ LED อะไรเลยเมนบอร์ด ProArt Z790 Creator Wi-Fi ก็มีแต่ลวดลายไม่มีไฟอะไรเหมือนกันทว่าจุดเด่นจริงๆ คือจำนวนพอร์ตที่มีให้เชื่อมต่อเพียบกันเลยนะครับ ถัดมาก็มีตัวชุดน้ำ Liquid Cooling หรือ ASUS ProArt LC 420 Cooling มาพร้อมชุดมอเตอร์ 3 เฟส และชุดพัดลมทั้ง 3 ตัวจากทาง Noctua ปิดท้ายด้วย ProArt Display PA278CV จอขนาด 27 นิ้ว พร้อมความละเอียดระดับ QHD คมชัดด้วย sRGB มากถึง 100% และยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกมาก พร้อมด้วยขอบด้านล่างที่มีลูกเล่นเล็กอย่างลายไม้บรรทัดเผื่อไว้ได้ใช้งานในบางส่วน เชื่อไหมครับ พอถึงจุดหนึ่งเราอาจจะเบื่อ RGB นี่คือสิ่งที่คิดได้ระหว่างได้ลองใช้งานตัว Setcom ProArt ตัวนี้นะครับ จากที่เคยชอบเล่นเกม ขอแสงวิบวับชวนเร้าใจ แต่พอต้องมาทำงาน สมาธิเป็นสิ่งสำคัญ อะไรที่มันทั้งเงียบและเรียบอาจตอบโจทย์มากกว่า และ Setcom ProArt ก็สามารถให้เราได้